ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพรมีเทคนิคในการขัดริมฝีปากนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจะใช้สูตรน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมใช้วัสลีนในการขัดริมฝีปากนะคะ แต่แพรมีความรู้สึกว่าเรานำวัสลีนเข้ามาผสม มีความลื่น เวลาเราถูไปอะค่ะ เราเลยตัดในส่วนของวัสลีนออกไปก่อน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะง่ายๆน้ำตาลแพรก็จะใช้อยู่ไม่ถึงครึ่งช้อนค่ะ นิดเดียวนะคะ ส่วนมะนาวแพรก็จะผ่าไว้เรียบร้อยแล้ว แพรก็จะนำมาหยดใส่ลงไป นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ บีบประมาณ3ครั้งอะค่ะ โอเค แล้วก็คน2อย่างนี้เข้าหากันนะคะ พอได้เสร็จแล้วก็นำมาขัดที่ริมฝีปากเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขัดนวดไปเรื่อยๆค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ แล้วเราถึงจะไปล้างน้ำเปล่าออก1รอบ แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกค่ะค่ะหลังจากที่แพรขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะรู้ว่าปากแพรจากที่ลอกเป็นขุยนะ รู้สึกปากจะสะอาดขึ้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แพรก็จะนำวัสลีนมาทาที่ริมฝีปากเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากค่ะวันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆที่แพรนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ